เพลงขอทาน
เพลงขอทาน
เพลงขอทานนะชื่อแค่ชื่อก็ยังเอ๊ะงงเลยใช่ไหมมันมีไหม
เออ
มันมีสิครับเพราะเพลงนี้เป็นเพลงเก่าโบราณเลย
วันนี้พกวันนี้พก
เอาเรียกวานิพก
อ่า
แน่นอนครับ
โอ้โห
อยากรู้มากกว่านี้ไหม
อยากครับพี่อยากครับพี่
ถ้าอยากรู้นี่เราไปรู้ประวัติความเป็นมาแล้วก็รูปแบบฉันทลักษณ์ของเพลงขอทานกันสักนิดหนึ่งก่อน
ฮะ โอ้ดีเลยครับ
ไปชมกันเลยครับ
ไปครับผม
เพลงขอทานมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเพลงกระบอกครับ เนื่องจากในสมัยโบราณนั้นผู้ร้องจะใช้กระบอกสองอันกระทุ้งเพื่อให้จังหวะ การขอทานแบบมีเสียงเพลงหรือเสียงดนตรีแลกเปลี่ยนเรียกว่าวณิพก แต่ถ้าไม่มีเสียงเพลงหรือเสียงดนตรีแลกเปลี่ยนเรียกว่ายาจก หรือกระยาจก สมัยก่อนเวลามีงานวัดจะต้องมีการหาของไว้เข้าโรงครัว บรรดาทายกหรือกรรมการวัดจะต้องออกไปเรี่ยไรข้าวสารอาหารแห้งเป็นประจำแต่ครั้นจะขอธรรมดาก็รู้สึกว่าจะไม่เป็นที่จูงใจให้ผู้คนมาทำบุญ จึงได้มีการแต่งเนื้อเพลงขึ้นโดยยึดเอานิทานชาดกเป็นหลัก ใส่ทำนองมีลูกคู่และเพิ่มเครื่องกำกับจังหวะตาม ลักษณะคำกลอนที่ใช้ร้องนั้นก็ใช้กลอนหัวเดียวครับคือ ลงสัมผัสสระเดียวกันทุกคำกลอน ไม่จำกัดว่าจะมีกี่คำครับ หากใครสนใจก็หัดแต่งเพลงขอทานเอาไว้ร้องเล่นๆเพื่อช่วยกันอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านก็ได้นะครับ ซึ่งมีวิธีการแต่งคำร้องง่ายๆดังนี้ครับ สระและพยัญชนะตัวสะกดในวรรคแรกนั้น จะต้องสัมผัสสระและตัวสะกดในคำที่4ของวรรคที่2ส่วนสระและตัวสะกดของคำสุดท้ายในวรรคที่2จะต้องสัมผัสสระและตัวสะกดในคำสุดท้ายของวรรคที่4จำให้ง่ายก็คือเป็นกลอนสัมผัสท้ายไปเรื่อยๆ แล้วไปลงสัมผัสกันระหว่าง3วรรคหลังครับ และหากต้องการจบเนื้อร้องก็ให้ลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยก่อนจบคำร้อง1คำครับ
แหมพี่เทพครับผมโอ้โหรูปแบบฉันทลักษณ์
ไงครับ